ระธรรมเทศนาแผ่นที่98ลำดับที่8โดยหลวงพ่ออินทวายสันตุสโกวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีแสดงธรรมในวันที่23พฤษภาคม2559มีชื่อเรื่องว่าธรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ่อนที่จะอนุโมทนาให้พรหลวงพ่อจะได้กล่าวอะไรให้คณะสัทยาญาติโยมได้รับรู้รับทราบวันนี้เป็นวันที่23พุฤษภาของพุทธศักราช2559วันนี้นับว่าเป็นวันมงคลมหามงคลวันหนึ่งที่ทางสถานีตำรวจภูทรน,นายูง ตำบลบ้านก้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีของพวกเราได้จัดผ้าป่าขึ้นมาเพื่อจะหาทุนโครงการก่อสร้างอาคารอนเนกประสงค์สถานีตำรวจภูธรน,นายูงได้จัดทำโครงการก่อสร้างอาคารอนเนกประสงค์เพื่อใช้สำหรับประชมและสำหรับ ต้อนรับผู้บังคับบัญชาที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยงานเนื่องจากที่ผ่านมาในการต้อนรับผู้บังคับบัญชาในห้องประชุมชั้นสองของอาคารที่ทําการในการต้อนรับแต่ในแต่ไม่สะดวกเท่าที่ควรเพราะมีพื้นที่น้อยดังนั้นสถานีตำรวจภูธรน,นายูง จึงได้จัดทําโครงการก่อสร้างอาคารอนเนกประสงค์ขึ้นเพื่อใช้สําหรับกิจดังกล่าวสถานีตํารวจภูทรน,นายงจากวัดดุรดธานีจึงจะส่งแบบประมาณราคาในการก่อสร้างอาคารอนเนกประสงค์เพื่อไปพิจารณาแล้วก็ เอ่อในการประเมินราคาแต่ตามไม่จริงอ่อก็ทางสถานีวิทยุไอ้ทางตำทางผู้เกี่ยวข้องก็ได้รวบรวมกันมาแล้วนะก็ไม่ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะที่ลงตามลงพ่อตามที่หลวงพ่อได้ดูเอ่อความกว้างทราบว่าสิบห้ายาวยาวสิบห้าเมตรกว้างแตรเออกว้างแปดเมตรยาวสิบห้าเมตรก็ไม่หลังไม่ใหญ่เงบประมาณก็สอง 2 3 8 7ส0สาบาท66สิตังค์อีกต่างหากนะเนี่เออคิดว่าวันนี้เราพวกเราจะช่วยช่วยกันละเอาให้ครบทีเดียวเลยเให้ครบทีเดียวแล้วให้จบไปเลยนะแล้วก็ให้เดลงมือก่อสร้างให้เกิดประโยชน์อยา่างที่เออ,อย่างที่คณะท่านผู้กำกับเ,เป็นประธาน ท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกสมานศรีสัสนผู้บังคับการสถานีตำรวจภูทรน,นายุงจังหวัดอุดรธานีฮะผู้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรน,า,นายุงต่อไป เออแต่ยังก็ยังไม่ย้ายแต่ต้อาย้ายต้องย้ายขึ้นสูงกว่านี้นะ<า>อืมเออเออเดี๋ยวนี้ให้อยู่อยู่ที่นี่ก่อนแต่ตามไม่จริงถ้าหาว่าไปที่ไหนไม่ได้อยู่กับลวงพ่อเนี่ยล,ละวะนั่นแหละถือว่าเป็นวันมงคลนะคณะะรสทาญาติโยมทุกๆท่านที่มาร่วมก,การทอดผ้าป่าในคราวนี้ครั้งนี้นะ <c oughs> ลวงพ่อก็เห็นว่าเกิดประโยชน์ในการ สร้างอาคารแต่ทีงยังไงพวกเราก็ต้องช่วยกันเพราะเ,าเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ของอท่านสมานะาท่านก็จะย้ายไปที่ไหนก็ไม่ทราบท่านก็เห็นท่านมาอยู่ที่นี่ท่านก็เห็นคุณค่าเห็นความขัดข้องที่มันเกิดอยู่ในที่นี่ท่านก็คิดจะสร้างขึ้นมาอย่างที่หลวงพ่อนะอ,อยู่ที่วัดป่านาคําน้อยหลวงพ่อก็เห็นว่้จุดไหนที่ศรัทธาญาติโยมก็มาเกี่ยวข้องมันขัดข้อง หลวงพ่อเป็นเจ้าของพื้นที่หลวงพ่อก็จะได้คิดทำจุดนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคณะจต่าญ,ญาติโยมที่มาบําเพ็ญบุญกุศลในสำนักในสำนักในวัดของหลวงพ่อนี้ก็เหมือนกันนะั่นแหะแต่ละสำนักงานหรือว่าตํารวจหรือว่าที่ว่าการอำเภอให้พูดดีเป็นนายอ,อําเภอท่านก็ต้องมองดูเออในบริเวณอาเภอของเรานี่ขาดเหลือขาดตกอะไร ท่านายอำเภอก็ต้องได้คิดว่าควรจะสร้างหรือว่าปรับปรุงจุดนั้นให้ดีขึ้นในผู้กํากับของเราก็เช่นเดียวกันท่านมาอยู่ที่นี่ท่านก็มองเห็นว่าเออที่หน้าสถานีของเราเนี่ก็เป็นหลุมเป็นบอ่อครุกครับไม่สะดวกเวลา,เาตั้งแถวเวลาทากิจกรรมท่านก็ทาขึ้นมาแต่ท่านก็ยังมองเห็นอีกว่าในเมื่อเอจ้านายมาเยี่ยมเยียน S <S <an> ก็ไม่มีสถานที่หาหรือประชุมเป็นเอกเป็นเป็น,ปนสัดส่วนถ้าขึ้นมาก็ชั้นบนก็อากาศก็โอดอู้หุดอูอดอ้ร้อนอีกต่างหากอ,อ,อยู่ในมุมอับควรจะประชุมกันในที่เหมาะสมท่านจะได้คิดสร้างอาคารหลังนี้ขึ้นมาเพราะว่าท่านได้มองเห็นในการในเมื่อท่านอยู่ในสถานที่อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าววันนั้นการ ที่จะสร้างอาคารหล้วนี้ก็ไม่ใช่ว่าหรูหราโอราเวอร์จนเกินไปก็เพียงกว้างเพียง8เมตรยาวเพียง15เมตรก็ไม่ใช่หลังใหญ่เผื่อจะ,จะเล็กจนได้ซ้าไปแต่ที่ยังไงก็ตามงานผ้าป่าในวันนี้หลวงพ่อเองก็คิดว่าพวกเราเขตอำเภอนายูงถึงจะเป็นอำเภอสุดท้ายปลายแดนของจังหวัดอุดรก็น้ําใจของเราไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ น้าใจให,ใหญ่เหมือนกันน่ะหลวงพอ่อหลวงพ่อพาใจใหญ่หญนะในการสร้างบุญสร้างกุศลหลวงพ่อไปในะสถานที่ใดหลวงพ่อโดยมากก็ช่วยชุมชนสังคมนี่คงเหมือนกันอนะ่ะอยู่ในอำเภอนายูงของเราเนี่ยจะไม่ช่วยคงไม่จะไม่ถูกต้องเหมือนกันนั่นแหละพอหลวงพ่อไปอยู่ที่ไปอินโดนีเซียเมื่อข่าวที่แล้วนะคณะสัตยา,าญ,ญาิโจมนะ หลวงพ่อไปประเทศอินโดนีเซียไปตั้งแต่วันที่5กลับวันที่16ไปอยู่จุงกุงจาก,การต์ตานะเป็นเวลา10วันเ,เขาจะถวายจจตุป,ปัจจัยของหลวงพ่อนะได้4 0 0 4 0 7ล้านามากนะั้น407ล้านาถวายหลวงพ่อนะหลวงพ่อรวยได้ไปอินโดนีเซีย <c oughs> แต่คิดเป็นเงินไทยล้านกว่าบาท <c oughs> อินโดนีเซียใน407ล้านกว่าเออเพราะว่า300 300, 300 3ส7 5รูปีเอ่อต่อหนึ่งบาทไทยประมาณนั้นนต่นี่แหละแต่หลวงพ่อก็ได้มอบให้กับอมูลนิธิเรียกว่าวัดต่างๆของอินโดนีเซียทั้งหมดแต่หลวงพ่อไม่ได้เอามาแ่มอบให้กับ ทางอินโดนีเซียเพราะว่าเงินจตุปัจจัยที่เกิดมาในอินโดนีเซียก็ต้องมอบให้กับอินโดนีเซียเขาเพื่อจะได้ดูแลความสารถุสุกดิบของเขาหลวงพ่อบอกว่าเงินเกิดจากในอินโดนีเซียก็ต้องเอาไวในเอาไว้ในอินโดนีเซียถ้าเอามาเอากลับมาเมืองไทยหลวงพ่อว่าเสียศักดิ์ศรีหลวงพ่อว่ากันนะเพราะเหตุไรเพราะว่า เราไปไม่ใช่เราไปหาเงินใช่ไหมเ,เรามีแต่ไปแสดงธรรมไปโปรดศรัทธาญาติโยมเ,เขามีปัญหาถามธรรมะหลวงพ่อก็ชี้แจงธรรมะให้เขาฟังแต่โอ้รู้สึกว่าเป็นคนร,รับควมอมอบอุ่นลดหลามมากมายที่หลวงพ่อไปในคราวนี้นะอันนี้หลวงพ่อพูดให้ฟังในะก็คือหลวงพ่อ,อ,อไปในสถานที่ใดในเมื่อจะตกป,ปัจจัยเกิดขึ้นมาหลวงพ่อ ก็มอบให้กับสถานที่แห่งน,นั้นให้เกิดประโยชน์เพราะเหตุไรเพราะว่าหลวงพ่อบวชมาก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดเด้กล่าวนะหลวงพ่อบวชมาในในพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้มาหาล่ำหารวยโนูลูกหลานเนาะมาเพื่อหาอสดแสวงหาธรรมสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นมาก็ช่วยชงคออนุเคราะห์ให้กับให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละหเมื่อ เออมันวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งเเป็นวันทอดผ้าป่าสามัคคีของพวกเราจนะเอ่อจะตกปัจจัยทั้งหลายสถาญาติโยมทั้งหลายช่วยๆกันคนละไม้ละมือหลวงพ่อว่าคีดว่าไม่หนักหนาเปล่เพียงแค่นี้นะไม่หนักหนาเพียงแค่นี้พวกเราช่วยๆกันคนละเอหมคนละน้อยแล้วก็จะเกิดประโยชน์เป็นอาคารขึ้นมา เป็นอาคารขึ้นมาแล้วอยู่นานเท่านานทีเดียวทีนี้ไม่รู้กีก่ปเีเกิดประโยชน์สำหรับสถานีตำรวจแห่งนี้ลูกหลานของพวกเราต่อไปในอนาคตมันไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดนะ่ะเป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของประเทศชาตออิอย่าไปคิดว่าเป็นสมบัติของออท่านผู้กากับท่านผู้กงค์กท่านก็มาเห็นว่าคุณประโยชน์น่าจะเกิดประโยชน์ท่านจึงได้ ทำํำภาพป่าขึ้นมาคิดว่าจะสาเร็จได้ท่านจึงได้คิดทําขึ้นมาเพราะฉะนั้นพวกเราในการสนับสนุนเพียงแค่นี้หลวงพ่อคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะเออเอาเมื่อพระสงฆ์อนโมทนาฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะยังค่อยยัค่อยรวบรวมกันอีกนะคณะสัตยาติโยมนะแต่เดี๋ยวนี้ท่านผู้กำกับกันยื่นตัวเลขมาให้หลวงพ่อดูแล้วนะ จะตกปัจจัยที่ได้วันนี้ที่ก่อนที่จะให้พรนี่นะหนึ่งแสนสองหมนี่พน่ร้อยแปดบาบาทก็ยังเหลืออยู่ยังอยู่แสนหนึ่งหมื่นแสนหนึ่งหมื่นกว่าบาทน้อยๆนะไม่ไม่น่าจะมีปัญหาว่ะแสนหนึ่งหมื่นนี่วอะคณะทายาทโยมต่อยอดทั้งหมดนะพวกเราต่อยอดทั้งหมด ได้หนึ่งแสนสี่บาทนะแต่หลวงพ่อสมทบเข้าไปเองนะหลวงพ่อวัดปาด่านาคำน้อยนะนี่ยยีสพคห้าวัดปาด่านาคำน้อยพร้อมคณะสัตธาญาติโยมสมทบสร้างอาคารอเนกประสงค์สถานีตำรวจภูธรอำเภอนายุง ตำบลบ้านก้องอ,อนายูงจอุดรเป็นเงิน130,000บาทร,ารวมแล้วเป็นเงิน279,59บาทาเอ่อทำให้ดีเลยนะบาดีนะนเออคือ230,000เี่เอเผื่ออะไรบางมีอาจบางทีอาจจะเผื่อเผื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดนะ ให้เป็นสองแสนเจ็ดหมื่นปัดใจทั้งหมดไม่ต้องถวายพระหรอกนะหลวงพ่อรับไปแล้วมอบให้กับสร้างอาคารทั้งหมดเป็นเท่าไหร่หมื่นสี่พันเหรอเออเอาเขาเอาเ,าเป็นตัวแรกนี่เลยเออบวกกันเลยนะครูบาทั้งหลายนะอารมณธนานะนออสร้างอาคารถูกต้องนะแต่มันแต่มันบกแมันขาด หมวดนิดเป็นผู้จกกระเป๋าใส่บ <c oughs> ลบพออุทิศส่วนกุศลด้วยนะพวกเราท่านทั้งหลายได้ทาบุญผ้าป่าเพื่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ที่พวกเราจะได้ใช้งานในบริเวณของสถานีตำรวจภูทรน,นายูงของพวกเรา แล้วก็จะได้มีการประชุมก็าอัอเนกประสงค์ได้หลายอย่างเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสถานีหรือว่ากลุ่มตำรวจของพวกเราผู้พิทักษ์สันติราษฎรได้รับความสะดวกสบายพวกพี่น้องทั้งหลายศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายก็ไม่ได้มองข้ามว่าสถานีของเรา ถึงไหนที่ขาดเรือขาดตกบกพร่องพวกเราก็ช่วยช่วยกันคนละไม้คนละมือไม่ว่าที่ไหนไม่ว่า,าที่หวัวการอำเภอไม่ว่าสถานีตำรวจหรือว่าที่ไหนๆเป็นสาธารณประโยชน์ของอพี่น้องประชาชนคนในชาติจะได้ใช้ร่วมกันไม่ว่าวัดวาศาสนา,าสิ่งไหนที่ขาดเรือขาดตก พวกเราที่อยู่ในประเทศชาติก็เป็นหูเป็นตาร่วมจิตร่วมใจกันพัฒนาจุดนั้นให้มันดีขึ้นไม่ใช่เพื่อผู้หนึ่งผู้ใดไม่ใช่ผู้หนึ่งผู้ใดใครเป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของประเทศชาติในเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็ได้ใช้ของเหล่านั้นร่วมกันให้เกิดประโยชน์แต่ก่อนที่พวกเราจะคิดทำอะไรขึ้นมาต้องคิดให้ดีซะก่อน ว่าเมื่อทําขึ้นมาแล้วจะเกิดประโยชน์ได้ปรึกษาหารือกันแล้วตกลงกันแล้วเชะก่อนเ,อเมื่อทําขึ้นมาแล้วก็จะได้ใช้ร่วมกันอย่างที่หลวงพ่อเคยไปทําในสถานที่ต่างๆาจะเป็นอย่างโรงพยาบาลหรือว่าที่บ้านพักคนไข้หรือว่าตึกสงอาพาธก่อนที่จะทําอะไรลงไปหลวงพ่อกับปรึกษาปารรบกันคิดแล้วคิดอีกคิดอีคิดแล้วนะ หลายคู่หลายคนมาแสดงความคิดเห็นกันในเมื่อคิดเห็นกันแล้วก็ตกลงกันเลยเอา้อาวหาทุนมาสร้างพอสร้างขึ้นมาแล้วหลวงพ่อที่ผ่านๆมาหลวงพ่อสร้างขึ้นไปแล้วมันมีเกิดประโยชน์ทุกอย่างเพราะอะไรเพราะเราคิดดีซะก่อนเราก็ยังค่อยทําลงไปในเมื่อทําลงไปแล้วถึงมันเกิดประโยชน์ใช้ประโยชน์อย่างที่เราได้คิดไว้จริงๆ นี่แหละเมื่อทําเสร็จแล้วเราก็ภาคภูมิใจว่าเออเราทำสิ่งไหนลงไปนี่เกิดประโยชน์ต่อสาธารณชนจริงๆนะี่นี่แหละเราก็ไปนในเพื่อใครนะเพื่อสาธารณชนอย่างที่โรงพยาบาลอุรของเรานะตึกชั้นล่างตามไม่จริงถ้าไม่ทําอะไรมันก็เสียหายถมดินทิ้งเฉยๆหลวงพ่อเอ๊ะนาจะปรับเป็นให้เป็นสถานที่สําหรับ ศรัทธาญาติโยมที่มาเยี่ยมไข่คนในโรงพยาบาลดูที่ใครมาพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเจ็บไข้ได้ป่วยคนที่มาเฝ้าไข้กับมานอนเวลาฝนตกก็ขดคขู่เดี่ยแถวฟุตบาทนั่ะตามไม่ยิงน่าจะเป็นน่าจะจัดให้มีที่พักพาใสายสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมไข้จะเกิดประโยชน์มากหลวงพ่อคิดแล้วคิดอีก,กับปรึกษาทั้ง ผู้เห็นด้วยก็มีอ่างท่านผอ,อท่านคนเก่านะบวกผอคนก่อนทนะ่านโอ้ยท่านอาจารย์เนะี่ยบริหารโรงพยาบาลกับพอแรงอยู่แล้วถ้าจะเอาคนมามาเพิ่มคาานไะปอีกนั่นเหมือนกับเอาภาระเขมามาให้กับโรงพยาบาลอ,อีกมันก็ถูกคำท่านนะอพอ่าท่านดูแลโรงพยาบาลก็หนักพอแรงแล้วแล้วจะเอาญาติของคนไข้มารับอ,อีกทีนี่หลวงพ่อโอ้ย ท่านพออ่อยขอเถอะถึงอย่างไงก็เขาก็ทุกยากลําบากเห็นไหมล่ะเขามานอนอยู่นั่นน่ะจะเป็นนอนโรงแรมก็ไกลก็เสียเงินอีกต่างหากมาเยี่ยมคนไข้ก็ไกลอีกต่างหากเขาก็เลยมานอนอยู่แถวนี้เออควรจะอำนวยความสะดวกให้เขาสักหน่อยจะไม่ดีกว่าเล้อหลวงพ่อแบบขอร้องไงท่านบอทเออทุเท่านอาจารย์เออหลวงพ่อก็ได้ไปทําให้แต่เดี๋ยวนี้หลวงพ่อไปเห็นแล้วโอ้พี่น้องลูกหลาน ไปนอนที่บ้านพักที่หลวงพ่อสร้างขึ้นมาเนี่ยแน่นตลอดเลยเนี่ยหลวงพ่อเห็นแล้วพ่อกับภาคภ,ภูมิใจนะลูกหลานนะเพราะเหตุไรเพราะว่าเราได้ทําขึ้นมาแล้วเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนลูกหลานได้พักพาอาศัยนะหลวงพ่อไม่เสียดายเลยเงินที่สร้างไปแล้วนะั้นแต่หมดไปเกือบสามล้านนะทั้งห้องน้าด้วยทั้งที่พักพาอาศัยจุดนั้นนะแต่อาคารใหญ่ไม่ต้องว่ากันลนะตัวนั้นมันเสร็จแล้วก็เกิดประโยชน์ แต่ตัวข้างล่างเนี่ยนะนะเกิดประโยชน์เนี่ยนะการที่จะทําอะไรลงไปหลวงพ่อไม่ใช่ว่าคิดให้คิดทำนันลูกหลานนะ,ะคิดพิจารณาแล้วพิจารณาอีกเกิดประโยชน์ไหมที่เราเอาเงินลงไปเนี่ยทุ่มลงไปเนี่ยให้เกิดในในการใช้เ,เงินในคราวนี้ครั้งนี้นะหลวงพ่อคิดแล้วคิดอีกก่อนทําพอทําลงไปก็ที่ผ่านผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีที่ไหนว่าสร้างเสร็จแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์เสียหายของ ยังมองไม่เห็นนะลูกหลานนะเพราะนั้นหลวงพ่อเขาว่าหลวงพ่ออินเนี่ยหลวงพ่อละเอียดเขาว่ากันนะเขาว่าหลวงพ่อละเอียดเขาว่าหลวงพ่อรอบขอบหลวงพ่อละเอียดถ้าไม่ถ้าไม่จริงจริงหลวงพ่อจะไม่ทำหลวงพ่อนึกย้อนหลังเออตั้งเอาตั้งชื่อให้ก็เข้าขายเหมือนกันนาหลวงพ่อว่านะนะต่อนนี้ไปรับพรนะทนายนะ